เอ้ย yo what's up พบกับผม BBQ GAMER กันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ผมก็เบื่อๆไง ก็เลยหาเกมแบบที่มันเล่นแบบน่าตื่นเต้นเร้าใจมาเล่นกันหน่อยนะครับ ซึ่งเกมนี้มีชื่อว่า Johnny Trigger นะครับผม มันเป็นเกมที่เปิดตัวมาก็ค่อนข้างที่จะนานพอสมควรแล้วนะฮะประมาณ 2 ปีที่แล้วนะครับ ก็ผมเห็น gameplay มันน่าสนใจไง มีฉาก slow ให้เราได้ยิงกับศัตรูกับพวกโจรผู้ก่อการร้ายต่างๆนะฮะ ถือว่าน่าสนใจไม่น้อยเลยสำหรับเกมนี้นะฮะ ผมคิดว่าหลายๆคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ก็น่าจะเคยเล่นกันมาบ้างแล้วนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่เคยเล่นนะฮะ ก็ให้มาดูคลิปที่ผมกำลังจะเล่นนี้เลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับ บูโอเคครับตัวเกมมันก็จะเป็นลักษณะแนวตั้งนะฮะนี่ไง มันจะให้เรากดยิงนะครับศัตรูหรือว่าโจรนะฮะ แล้วก็ด้านซ้ายมันจะมีแถบลูกกระสุนขึ้นมาให้เราดูด้วยนะฮะว่าในแต่ละแมตช์เนี่ยมันจะมีกระสุนให้เรายิงกี่นัดนะครับผ่านด่านเรียบร้อยนะฮะเริ่มกันด่านที่2ครับผมคือตัวเกมมันจะวิ่งไปเองนะครับเราก็ดูเลเซอร์ว่ามันเล็งไปตรงไหนนะฮะถ้าเกิดว่าตรงกับศัตรูเราก็กดที่หน้าจอมือถือได้เลยครับ กดส่วนไหนก็ได้นะฮะมันก็จะทำการยิงให้เราอัตโนมัติครับ ปั๊ม ปั๊ม ปั๊มหัวแตกไปนี่ครับ ไอ้พวกโจรพวกนี้มันไม่รู้เสร็จแล้วว่าเราเป็นใครนะฮะคือเกมนี้มันจะเน้นในการยิงแบบ slow นะครับเหมือนกับในหนังเรื่อง The Matrix กันเลยนะฮะผมคิดว่าหลายๆคนก็มีทั้งเคยดูและก็ไม่เคยดูหนังเรื่องนี้ใช่ไหมฮะเพราะว่าหนังมันนานแล้วนะครับน้องๆรุ่นใหม่ก็อาจจะยังไม่เคยดูนะ มาปั๊ม headshot ไปดิ ปั๊มง้างปืนมาเลยพวกไม่ทันแล้วหรอก เรามันโคตรเทพเว้ย ปั๊มปั๊มปั๊ม <laughs> มายืนให้เรายิงแบบโง่ๆกันเลยนะฮะ จัดไปดิครับ3ด่านแล้ว ลุยด่านที่4กันต่อ อุ้ยชึบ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 ปุ้งไม่โดนครับ <laughs> เรียบร้อยครับผมถ้าเรายิงไม่โดนโจรเนี่ยก็จะโดนโจรยิงสวนกลับมานะฮะก็ตายไปอย่างที่เห็นครับเริ่มใหม่เลยเกมนี้มันเป็นเกมฟรีนะฮะอาจจะมีโฆษณามาคั่นเวลาเราตายนะครับผมซึ่งถ้าหากเราไม่อยากให้โฆษณาขึ้นมาเนี่ยเราก็ต้องกด remove ads นะครับน่าจะเป็นการเติมเงินเพื่อซื้อเกมของเขานะฮะเราก็กด no thanks นะครับเล่นแบบฟรีไปก่อนละกันนะครับเริ่มกันใหม่ครับด่านที่4นะ เฮ้ยจึ๊บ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 เมื่อกี้เรายิงไม่โดนเหรอ จัดไปดีครับ นี่มันจะมีจุด checkpoint save ให้เราด้วยนะฮะ เปี้ยงเอาให้ครับ headshot เปี้ยงเอาให้ครับ สลงมาแล้วจึ๊บจึ๊บจึ๊บเรียบร้อยครับผม ว้าวมีปืนให้ซื้อด้วยนะฮะเฮ้ยมันมีปืนฟรีว่ะเดี๋ยวผมขอไปดูโฆษณาแล้วก็เก็บปืนฟรีมาก่อนละกันนะครับซึ่งตอนนี้เงินของผมมันมีไม่พอที่จะให้ซื้อปืนอื่นๆได้นะฮะโอเคเดี๋ยวผมขอข้ามตอนนี้ไปเลยละกันนะฮะโอเคครับตอนนี้เราก็อยู่ในด่านที่5นะฮะผมได้ปืนใหม่มาแล้วนี่ไง Submachine Gun นะครับ MP5 MK2 โอ้มันจะมีพวก damage แล้วก็ skin ของปืนให้ด้วยนะฮะ ถ้าเลื่อนซ้ายขวาก็จะมีปืนให้เราเลือกนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีปืนอื่นๆอีกนะฮะ ว้าว โหมดปืนพก โหมดปืนกลเบา โหมดปืน automatic gun ปืนอะไรเนี่ย ปืน AR หรือว่า Assault Rifle หรือเปล่า Super Gun Ultimate Gun Base Gun Bundle Gun แล้วก็ VIP gun โอ้โห เรียกได้ว่าเยอะแยะมากมายนะฮะ แล้วก็มันจะมีชุดให้เราเลือกแต่งตัวละครได้ด้วยนะฮะ แต่ตอนนี้ผมยังไม่มีชุดเลยนะครับ ก็ใส่สูทดำไปก่อนแว่นดำนะฮะเท่ๆไป ลุยต่อครับ Boss Fight โอ้โห เจอบอสเหรอเนี่ย โอ้พระเจ้าจอร์จกระโดดยิงไปดิพวก เฮ้ย ตีลังกา headshot ไปรัวๆครับมาแล้วครับ นี่ หัวแตกไป หัวแตกไปดีครับ เรียบร้อยนะฮะ จัดไปดีแล้วเขาให้ like the game ครับผม เดี๋ยวผมค่อยให้คะแนนเกมแล้วกันนะครับผมขอเล่นก่อน มาลุยกันต่อด่านที่ 6 ครับ โอ้โหโจรมันโหนทำไมพวก จัดไปดีครับ headshot ไป save ไว้ก่อนครับ ตู้โทรศัพท์ checkpoint รัวไปดิครับ หัวแตกไปดิ มันมาก <laughs> คือมันจุดเด่นมันคือฉากยิงแล้วก็มีการ slow นะฮะ ทำให้แบบตัวเราดูเท่มากนะครับในการยิงนะ
ครับผม
ไปครับลุยกันต่อครับด่านที่ 7 แล้วนะ โอ้ยมีถังระเบิดด้วยก็จัดไปอีกครับบอมเลยครับ นัดเดียวได้นก2ตัวนะครับ ลุยกันต่อ เฮ้ยพวกแกทำอะไรกันอยู่เนี่ย ตีลังกา2ทีครับ แล้วยิงถังระเบิด บึ้ม กลายเป็นโกโก้คัน โอ้โห เงินอยู่เพียบเลยนะฮะ ไอ้พวกนี้นี่มันไปขโมยไปปล้นมาจากแบงค์แน่นอน เฮ้ยมันมีชุดใหม่ด้วยว่ะ เดี๋ยวผมไปกด ADS เพื่อรับชุดมาก่อนนะครับทุกคน เอาละครับ ในตอนนี้ผมก็ได้ชุดมาแล้วนะฮะ Bullet Punk นะครับ เป็นชุดสีเหลืองดำนั่นเองนะฮะ โอ้โห ชุดอวกาศนะเท่กันเลยทีเดียว ลุยกันต่อในด่านที่ 8 เลยครับ ไปนะวิ่งอย่างช้าๆเนิบๆครับผมยิงระเบิดไปดิครับ และอีกตัวหนึ่งไม่ตายเหรอ ซ้ำไปดิ เฮ้ย จุด checkpoint มาฮะ กระโดดยิงตัวบนก่อน ตัวขวาแล้วก็ตามด้วยตัวซ้าย บึ้ม เรียบร้อยนะฮะ ปืนกลมันอาจจะยิงหัวยากนิดนึงนะ ด่านที่ 9 กันแล้วครับ จัดไปรัวๆ เฮ้ย มีถังปูด้วยว่ะ โอ้โอ้ โห มาติดต่อกันแบบนี้ก็ไม่ขนามือพวก เฮ้ย จะโหนทำอะไรเนี่ยพวกแก headshot headshot ไปดิโหเกือบไม่ตายนะฮะ <laughs> เกือบจะตายแทนอีกแล้วเมื่อกี้นะฮะ อีกนิดเดียวเอง เฮ้ย แล้วมีอะไรอีกเนี่ยเหมือนกับมันให้เราสุ่มปืนนะครับ ถ้าเกิดว่าเราสุ่มดวงดีเนี่ย ก็จะได้ปืนนี้มานะฮะ น่าจะเป็นอูซี่ เอาอันไหนดีทุกคน ผมคิดก่อนนะฮะ เอาอันกลางเลยแล้วกัน บึ้ม ได้เงินครับผม โอ้โห เดี๋ยวผมขอไปกดโฆษณาก่อนนะครับเผื่อว่าจะได้ปืนนี้นะฮะเปิดโฆษณาได้ปืนมาเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อในด่านที่10กันเลยเกมนี้ที่เขาให้ดูโฆษณาเนี่ยผมว่ามันก็โอเคนะดูโฆษณาแล้วก็แลกรับของรางวัลมานะครับถือว่าแฟร์ๆทั้งสองฝ่ายนะฮะเฮ้ยปืนผมเปลี่ยนหรือยังเนี่ยโอ้เปลี่ยนมาแล้วอูซี่จริงๆด้วยนะฮะ MP5 มันกระจอกเกินไปนะฮะเฮ้ยแล้วกระสุน MP5 มันแรงกว่าอีกอะเฮ้ยทุกคนอูซี่มันยิง damage 2เอง magazine 6นะฮะแล้วก็กระสุนก็เป็นกระจายนะครับส่วน MP5 damage 3 magazine 8แล้วก็กระสุนกระจายเหมือนกันนะฮะ ยังไงก็เก็บมาแล้วก็เอาไปลองดูแล้วกันนะครับเป็นยังไงกันเลย เรามาปืนใหม่อูซี่พวก เฮ้ยพวกแก ยิงไปดิ3นัด3นัดซ้อนนะแต่ละตัวโดนไปดิครับ เฮ้ยมีตัวประกันด้วยว่ะทุกคน เฉียดฉิวไปแล้วนะ คือปืนยิงปืนกลพวกนี้นะครับมันจะยากตรงที่ถ้าเกิดว่ามีตัวประกันเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเล็งไม่ดีอาจจะไปโดนตัวประกันตายแล้วก็ทำให้ game over นะฮะมาครับลุยกันต่อในด่านที่11แล้วนะครับตอนนี้ มีตัวประกันอีกแล้วนะฮะเอาแล้วผมไปกด pause ทำไมเนี่ย จัดไปดิพวกตัวประกันยืนสบายไปเลยพวก เรามันแบบ มือปืนชั้นยอดอยู่แล้วไง เอ้ยที่จริงผมยิงถังน้ำมันได้นะ แต่ว่าไม่เป็นไรครับปืนกลมันยิงรัวอยู่แล้วนะก็โดนไปหมดดิ โอ้แป๊บเดียวถึงด่านที่12แล้วนะครับเล่นกันเพลินๆกันเลยทีเดียวนะฮะเกมนี้นะ นี่ หัวแตกไปดีครับ headshot save ไปก่อน ผมลืมบอกไปว่าตรงที่ save เนี่ยมัน save ให้อัตโนมัตินะฮะไม่ต้องกดอะไรทั้งสิ้นนะครับ เป็นเกมที่เล่นเพลินๆจริงๆเฮ้ยระหว่างเล่นบางทีมันมีโฆษณามาคั่นด้วยว่ะ มีฐานทัพให้เราด้วยเหรอเราจะเปิดฐานทัพนี้ได้ต่อเมื่อเราเลเวล30นะฮะก็จะปลดล็อกตรงนี้ตอนนี้เราก็ยังก่อน อยู่เลเวล13อยู่เลยครับ มา เฮ้ยยิงถังระเบิดไม่ได้นี่ว่าจัดไปดีครับมีตัวประกันอยู่ ไอ้พวกนี้มันทำอะไรกันเนี่ยโดนส่องไปดิหัวแตกไป เจอกันอีกแล้วพวกเป็นยังไงบ้าง Hello motherfucker เรียบร้อยฮะผ่านด่านกันเรียบร้อยอีกแล้วนะฮะรู้สึกว่าหลังๆโฆษณามันจะเด้งบ่อยแล้วนะ จะบ่อยอะไรนักหนาเนี่ยกระโดดข้ามไปแล้วก็ headshot ไม่โดน headshot นะฮะ checkpoint เรียบร้อยครับ เฮ้ยยิงขี่บอลลูนมาเหรอ เฮ้ยทำอะไรเนี่ยเราจะช่วยปลดปล่อยพวกแกเอง มี shop ปืนอีกแล้วครับเอาปืนอะไรดีเนี่ยโอ้โหมันแพงอีกแล้วครับเดี๋ยวผมขอไปเก็บโฆษณาแล้วก็เก็บปืนฟรีมาแล้วกันนะฮะเดี๋ยวผมซื้อปืนเก็บเสียงมาก่อนนะครับปืนพก250เหรียญนะมาครับดูปืนของเรากันหน่อยสิ นี่มันมีปืนใหม่มานะฮะอ่านว่าอะไรเนี่ยสเต็กคินเหรอ มีเจกันมีคล็อกแล้วก็มีสเต็กคินนะครับ จัดไปดีลองใช้ดูนะฮะว่าปืนนี้มันจะดียังไงนะส่วนปืนกล็อกเก็บเสียงผมค่อยไปใช้ในด่านต่อไปแล้วกันนะครับมาเฮ้ยมันจะถึงด่านบอสอีกแล้วนี่ว่าตอนนี้ก็ด่านที่15ลุยกันต่อเลย ไปพวก boss fight โอ้โห บอสแล้วนี่หว่า headshot ไปดิพวก headshot ไปอีกเดียวอีกดอกดิพวก ตีลังกากลับหลังมาแล้วโห ไม่โดนครับตาย <laughs> โอ้ my god มาลุยกันใหม่เมื่อกี้เราพลาดนะฮะเฮ้ยไม่โดนอีกแล้วอ่ะ โอ้ยโดนขาไปนะฮะเมื่อกี้นะ headshot ไปอีกทีนึงครับ แล้วเขาจะตีลังกาตรงนี้แล้วก็เดินมายิงทำไมเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจช็อตนี้เหมือนกันนะครับเล็งหัวยิงครับผมหัวแตกไปดิพวก หัวแตกไปดิครับ ผมทรงมอฮอคเหรอนี่เรียบร้อยไหมยังไม่ตายนะ กระโดดตีลังกามาอีกทีนึง ปึ้งเอาให้ครับยังไม่ตายอีกเหรอ จะถึกอะไรเบอร์นั้นครับเรียบร้อยนะฮะ แล้วเขาให้ดู AD อีกแล้วครับดูโฆษณาแล้วก็รับเงินไป500นะฮะกดดูไปก่อนแล้วกันนะครับโอเคผมกดเงินได้มา500เรียบร้อยแล้วนะฮะโอ้ยมี quest รายวันให้ด้วยเหรอ ขอข้ามไปก่อนแล้วกันนะครับคือเกม Johnny Trigger เนี่ยมันก็เป็นเกมฟรีนะครับส่วนใหญ่เกมฟรีแนวนี้เนี่ยเขาก็ต้องมีแบบสปอนเซอร์เข้ามานะฮะเพื่อที่เขาจะให้ทุกคนได้ดูโฆษณาตรงนี้นะครับและเขาก็จะได้ส่วนแบ่งเข้าสู่เกมนะฮะตรงนี้เราก็ต้องเห็นใจผู้พัฒนาเกมด้วยนะครับไหนๆก็เป็นเกมฟรีกันอยู่แล้วมันก็ต้องมีช่องทางการหารายได้ของเขาด้วยนะฮะโอเคคลิปนี้ผมก็ฝากกันไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับขอเก็บไว้เป็น EP 1ละกันนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาต่อ EP 2 กันในคลิปหน้านะฮะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับถ้าเกิดดูคลิปนี้แล้วชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับถ้าใครมีความเห็นเกี่ยวกับเกมนี้นะฮะก็สามารถคอมเมนต์กันข้างใต้คลิปมาได้เลยนะครับผมแล้วเราค่อยมาพบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ ครับ